เคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้ ผมจะมาเล่นเกม Riptide gp เออ ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ แต่ได้รู้ว่ามันชื่อว่า Riptide อ่ะ Riptide gp เกมนี้เป็นเกมแนวแข่งรถเอ้ยแข่งแข่งเจ็ตสกีนะฮะ ซึ่งเกมนี้ก็ถือว่ามันใช้ได้นะครับ เขาอะมันมาจาก พี สี่ เอง โอเค ซึ่งผมก็เล่นไปสักพักแล้ว โอ้โห เนี่ย เล่นไปด่านหนึ่งแล้ว เราจะมาลองด่านสองกัน เกมนี้หาโหลดได้จาก แอปทอย แอปทอย แอป taptap นะครับ ลองไปหาโหลดกันดู โอเค ผมจะใช้รถนี้แหละ ไม่เลยมากครับ ภาพถือว่าใช้ได้ครับ วิธีการเล่นก็คือ เป็นการ กดหน้าจอครับ เป็นการเลี้ยวครับ กดหน้าจอตรงหัวมุมฮะ ไว้ตรงด้านซ้ายด้านขวาครับ จะเป็นการเลี้ยว อันนี้ผมปรับนะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นการ หันโทรศัพท์ครับ หันหน้าจอโทรศัพท์ แต่ผมคิดว่าหันหน้าจอโทรศัพท์โทรศัพท์มันยากกว่าครับ ผมก็เลยเอาเป็นกด ซ้ายขวาแหละถนัดกว่าครับ วิธีการเล่นก็ง่ายๆครับก็แค่เนี่ยกดซ้ายขวาเนี่ย แล้วก็โพสท่าต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโพสท่าให้ดู โอ้ยชน ชนจนได้ไง ผมอยู่อันดับสามนะครับเนี่ย มามันก็จะมีทางลัดต่างๆครับ มีอะไรผมจะ อุ้ยเหี้ยโอ้ยังยังยังอยู่เห็นอยู่ ด่านนี้ไม่ค่อยมีมีที่สปริงตัวเท่าไหร่นะ อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูครับนอ นี่ครับ ถ้าใครใครรู้ใครอยากรู้ทำท่าไงครับ เดี๋ยวผมจะสอนให้ดูเมื่อกี้ผมทำให้ดูเฉยๆนี่ผมสอนแล้ว มันกระเพื่อมมัน นี่ครับให้ทุกคน มันจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องเลื่อนลงอ่ะเป็นการเลื่อน มันจะมีท่าต่างๆเนี่ยผมจะเดี๋ยวผมพาไปดูท็อป ตอนนี้ผมขอแข่งก่อน นะกดเทอร์โบก็กด ตรงรูปไฟ หัวมุมด้านขวาครับ นี่ อ๋อเทปล่า นี่ จะแซงแล้วนะเพื่อน หลังจากไม่ได้ทำคลิปนานเลยนะครับเนี่ย โอ้โหโอ้หัวทิ่มเลยกู โอ้ยโดนแซงเลย โอ้เขาไปไกลแล้วครับเนี่ย ผมแพ้แหละ ผมได้แค่ที่สามเนี่ย แต่ผมว่าน้ำนี่เขาทำสวยนะ มันมีภาคสองนะฮะ แต่ภาคสองจะแบบจะซ้ำซากหน่อย แต่เรื่องการโพสท่าจะง่ายกว่า อืม ถามว่าผมมีเงินเยอะแปลกๆเหรอ ผมโหลดเถื่อนเอาครับ นี่ครับท่านผู้ชม เนี่ย นี่คือ shop เป็นเป็น skill ครับ เนี่ย สมมุติตรงนี้ก็จะเป็นการเลื่อนขึ้นนั่นเอง เนี่ย เลื่อนตรงมุมซ้ายและมุมขวาเลื่อนขึ้นเงี้ย เลื่อนขึ้นครับ เป็นมุมซ้ายและมุมขวา เป็นทางซ้ายของขวาครับ ที่เรากดเลี้ยวอ่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นการเลื่อนลง อันนี้เป็นการเลื่อนซ้ายขวาสองครั้งครับ อันนี้จะเป็น back flip ไอ้ front flip front flip อันนี้ก็เป็น back flip อันนี้ก็เป็น table top เฮ้ย table top เออ วิธีการใช้ก็แค่เลื่อนซ้ายขวาครับ เนี่ย ถ้าอยากรู้ว่ามันเลื่อนยังไงคุณก็ดูตรงรูปนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมให้ดูกัน เนี่ยทุกคนดูตรงนี้ มันจะเป็นการบอกว่าคุณต้องหัน คุณต้องใช้นิ้วเนี่ยปรับไปทางไหน โอเค รู้เรื่องนะครับ <laughs> ไปแข่งกันต่อดีกว่า ด่านสุดท้ายแล้ว ด่านคัดออก อืม ด่านสวยอยู่ <coughs> ส่วนรถก็จะมีให้ปรับแต่งได้ โอ้โห สีน้ำ น้ำมันจะแรงไปไหนเนาะ อืม สุดเท่อุ้ย สนามแข่ง บาโฮครับ อุ้ย แม่งเอ้ย โอ้โห ผมที่สี่เลยนะ ไม่ได้แล้ว ผมต้องแซงเขาให้ได้โอเค มันต้องตามผมดิ ผมโดนคัดออกแน่เลย ผมโดนคัดออกครับผู้ชม ผมไม่ได้ไปพลาดตรงโควต้าเลย ผมรีแมตช์ใหม่ดีกว่า เคลียร์เกมก่อน ส่วนไอ้ปุ่มตรงนี้เนี่ยไอ้ปุ่มเนี้ย มันคือเบรกครับอย่าไปกดสูสี่ลมห้าครับไม่งั้นแพ้แน่นอนครับ โหท่าเก่ง เนี่ยไหมมันกดท่ายากครับ คือมันเลื่อนยากไม่ใช่ คางคาน มาดิเบียดปะล่ะเบียดปะล่ะ ตัวเบียดปะล่ะ อย่าแซงพี่ ให้รถมึงแรงจังวะ รถข้างหน้าจะแรงสุดแล้วเขาเนี่ย เว้ยเอ้ยเลี้ยวผ่านนะ เลี้ยวผ่านแต่เราก็ยังได้อยู่ที่หนึ่งนะครับ ซูเปอร์แมนสวย สปีดไป น้อยที ขึ้นลง นี่ อย่างเท่เลซี่บอย แรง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  แรงแรงแรงเกิน ปึ๊บนี่วาโฮโชก่อน ชนะแล้วเหรอครับ โอ้โหอย่างไว อืมสนุกใช้ได้อยู่นะเนี่ย ถ้าถ้าโหลดแบบไม่ไม่ต้องใช้โปรผมเนี่ยก็จะ ต้องโหลดใน Play Store อย่างเดียวนะครับ ถ้าว่าโหลดแบบปกติมันจะไม่ได้ครับมันให้เราไปซื้อ ถ้าอยากเล่นเกมเต็มนี่ก็ ซื้อได้ครับ อันนี้อะไรนะ ส่วนนี้ก็จะสามารถสวิตช์ได้เป็นผู้หญิงผู้ชายครับ แม่มา นี่ก็สามารถเลือกสีได้ครับ เลือกสีเลือกรถได้ สังเกตดูนะครับถ้า รถไหนใช้ไม่ได้มันจะเป็นจางๆ เนี่ยมันจะจางๆแสดงว่าเราใช้ไม่ได้ เราใช้ได้แค่รถนี้ ตัวนี้ skill ตัวนี้เป็นการเปลี่ยนสีฮะ ตัวนี้ เป็นลาย ลายของรถนั่นเอง ตรงนี้เป็นการสุ่ม ตรงนี้เป็นเลข นี่เป็นเบอร์นั่นเอง ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับเกม Riptide gp นั่นเอง ก็ขอบคุณที่รับชมกันด้วยครับ ก็ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี วันนี้ขอไปแล้ว บ๊ายบายครับ เย้